ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้อยู่กับน้องปุยฝ้ายค่ะ <laughs> ป่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพานางแบบสาวสวยของเรานะคะ ไปกินปิ้งย่างเพิ่มน้ำหนักนะ
กินเช้ามาก
เช้า เดี๋ยวเช้าตรงไหนตอนนี้คือเที่ยงครึ่งแล้ว <laughs> ป่ะ เดี๋ยวเราไปกัน อันนี้เป็นเมนูนะคะทุกคน บุฟเฟ่ต์ราคา สองเก้าเก้า บวก ห้าสิบ คือน้ำดื่ม refill นะคะ นี่ก็จะมีตามนี้เลย มีเป็นหมูเป็นไก่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เครื่องเคียงทั้งหลาย ทานได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะ สั่งอาหารได้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วก็สามารถนั่งทานต่อได้เลยนะคะ ร้านเขาจะไม่จำกัดเวลา <laughs> น้องบอกว่าอย่างนั้นนะ
จริงเหรอ
นี่ มีหมู มีหมูกับไก่ ป้าอยากกินอะไร
เอาหมู
เอาหมูสามชั้นธรรมดาหนึ่งค่ะ มีแบบเป็นใส่ซอสใส่อะไรพวกนี้เอาไหน
เอาอันนี้
เอาสามชั้นซอสเผ็ดค่ะ อะไรอีก มีหนัง กินไม่เป็น
โอเคไม่เป็นเหมือนกัน
เอาไหม เอาหนังหมูหนึ่ง แล้วก็สันคอหมูหมักหนึ่งค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นไก่อะคะ ไม่ยกเป็นไก่อย่างเดียวใช่ไหมพี่ไม่เอาไก่อย่างเดียวอ๋อไม่เอาไก่ไก่ไก่
ไม่ไม่เอาไก่ <laughs> นะคะ แล้วก็
ไม่เอาเครื่องเคียงหรือเขามีอันนี้มีเครื่องเคียงให้อยู่แล้ว
นี่ต้องสั่งต้องสั่ง เอาจับแชร์ เอาได้ไหม
เอาด้วย
มันจะ
ค่ะอยากได้เอาอย่างเดียวอ๋อ
อ่ะ
อ่ะทุกอย่างก็ได้ค่ะกินไหมถ้าเราไม่เอาไม่เอาปะ
ไม่เอา
ทำงานข้าวไปด้วยก็ได้
โอเค อันอันนี้มันถ้วยแค่ไหน อันนี้คือจะให้มาคนละเซตเหรอคะ หรือว่ามารวมกัน
อ๋อมันจะ
อ่ะโอเค ได้ได้ค่ะ แต่เอาเนี้ยมาสองถ้วยอ่ะฮะ แล้วก็มีพวกซุปด้วยเอาอะไรไหม
เอาซุปกิมจิไหม
ได้ค่ะซุปกิมจิหนึ่ง อาหารมาแล้วนะทุกคน จะบอกว่ามาไวมาก เรายังเมาส์กันไม่ถึงไหนเลย <laughs> หลายอย่างมาก นี่ เดี๋ยวให้ดู ผักก็มาแล้วนะคะ มีจับแชร์ด้วย เหลือ เหลือแค่ที่เป็นซุปที่เป็นน้ำน้ำนะคะ อันนี้กระทะเขาอ่ะ
เอาน้ำอะไร
จะเป็นฟอยล์อย่างนี้นะ โอ้ มาดูหมูของเราใกล้จะสุกแล้วทุกคน แล้วก็แบบว่าเครื่องเคียงทุกอย่างมาครบหมดแล้วนะ นี่ ซุปกิมจิ เดี๋ยวตักให้ดู เข้มข้นมาก แล้วก็ตัวนั้นเป็นซุปหมู ยังไม่เคยกินเลยอันเนี้ย แล้วก็มีข้าวผัดกิมจิด้วยนะ มาแบบน่ารักใส่กล่องมาเลย พนักงานมาเปลี่ยนฟอยล์ให้ใหม่แล้วนะ เมื่อกี้เราย่างกันจนแบบว่าดำมืดแล้วใช่ไหม เปลี่ยนเร็วมาก โดยแบบว่าไม่ต้องร้องขอ เละ ในจานของเราก็คือหมูเยอะมาก เป็นยังไงบ้างกินแล้วอร่อยไหม
อันนี้อร่อย
อันนี้คือซุป
ซุปหมู
หมู ซุปหมูรสชาติเป็นยังไง
หวานหวานอร่อย
หวานหวานอร่อย เป็นสาวหวานก็เลยชอบกินอะไรหวานหวานถูกไหม
ถูกต้อง อร่อยจริงนะ
อ่าฮะ ปกติแล้วอ่ะฝ้ายแบบว่ากินพวกปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ไหม
เมื่อวานเพิ่งกินหมูกะทะมา
เห็นแบบว่าหุ่นดีน่ารักขนาดนี้ก็หมูกระทะบ่อยมาก
วันนี้กินต่อ หมูกะทะบ่อยแต่ว่ากินมื้อเดียว
<laughs> กินมื้อเดียวอ่าโอเค วันนี้เราก็จะกินมื้อเดียวอีกไหม
วันนี้น่าจะสอง วันนี้เริ่มไหว
โอเค <laughs> เดี๋ยวไปกินต่อ
วันนี้เริ่มไหว
จะให้ดูว่านี่ทั้งร้านคือมีแค่เราจริงๆนะทุกคน
ปิดร้านไง
ปิดร้าน <laughs> ตรงที่เรานั่งอ่ะคือแบบว่าเนี่ยมีพัดลมพัดลมอยู่ข้างหลังก็จะไม่ร้อน ที่ที่เมื่อก่อนที่เคยมาก็คือเขาจะเป็นร้านที่เป็น open air แต่ตอนเนี้ยก็คือแบบว่าเขาจะแบบว่าปิดทึบแล้วก็จะไม่ร้อนแต่ก็จะมีแบบว่าแอร์ที่เป็นแอร์เคลื่อนที่เป็นพัดลมอย่างเงี้ยให้นะฮะ นี่ข้างหลังเราก็จะเป็นตู้น้ำเป็นอะไรนะคะ โอ้ เหมือนเหมาร้าน <laughs> เปล่าทุกคนคนอื่นเขากินกันจนอิ่มจนไปหมดแล้วไงคิดว่าช่วงเย็นๆน่ะน่าจะมีคนมาเพิ่มอีกแน่นอน พาเดินมาดูโซนน้ำนะคะอันนี้จะเป็นน้ำที่เราสามารถกดได้เลยนะ แล้วก็ ตรงนี้จะมีน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่ในตู้เลยนี่คือแก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำเปล่าสามารถหยิบใบเป็นขวดได้เลย พามาดูฝั่งนี้เป็นไอติม นี่มีหลายรสนะมี ช็อกชิพด้วย นี่ แล้วก็จะมีถ้วยตรงนี้นะคะเราสามารถตักได้มีท็อปปิ้งให้ด้วยนะอุ้ย ท็อปปิ้งหลายอย่างเลย ป่ะเดี๋ยวตักไอติมกัน เรามาใส่ท็อปปิ้ง ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนผงถั่วในแบบว่าที่เขาใส่โมจิไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ เราก็ใส่ไปก่อน ลองใส่ดู มีถั่ว แล้วก็มีลูกเกดนะ เดี๋ยวใส่ลูกเกดไปนิดนึงด้วย ชึบชึบชึบ ลูกเกดหล่น ช็อกโกแลตด้วย พอแล้ว ไปไปกินไอติมกัน มากินไอติมกัน กินไหม
ว้า วชิมนิดนึงก็ได้
อ่ะให้ชิมก่อน ให้ชิมก่อน
อืม
มีช็อกโกแลต แล้วก็ choc chip แล้วก็สตรอเบอรี่ข้างใน ไปเอาไหม
ไม่เอา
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 ไอติมเป็นไง อร่อยไหม ไอติมก็เหมือนไอติม อ้าว <laughs> ใช่สิ มันต้องเหมือนไอติม
อร่อยอร่อย
อืม อร่อย choc chip อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ไอติมก็ทานได้ไม่อั้นนะคะ ใครแบบว่าชอบเป็นสายไอติมไง กินของคาวเสร็จก็ไปต่อของหวานอะไรเงี้ยก็คือกินได้อีก
เออ อ่า
อืม แต่ชอบความที่แบบว่า ไอติมเขาไม่แข็งมาก มันตักง่าย เคยไหมไปกินบุฟเฟ่ต์บางร้านคือแข็งมากจนแบบว่าต้องให้พนักงานช่วยตักอ่ะ เออ
จนแบบคนที่มารอแบบเอาพี่ตักให้ก็ได้
เออใช่เคย
นานมากไม่เสร็จสักที
เคย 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 คนที่ยืนต่อแถวหลังจากเราอ่ะ คือตักให้อ่ะ อะไรอย่างนั้นอ่ะ เออ
คือไม่ได้แล้วหรอกกูอยากตักละ
<laughs> ใช่ เขาเห็นว่าถ้าสมมติว่าเราเราตักให้จนเสร็จก็คือไม่ได้กินแล้วแหละ เออ หมดเวลาบุฟเฟ่อะไรอย่างนี้ อ่า แต่แต่ร้านนี้ตักง่ายมากนะคะ กินติม กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
เย่
อิ่มไหม
มากสุดๆเริ่มง่วง
<laughs> เริ่มง่วงแล้วนะคะ นี่เช็คบิลมาแล้วนะคะ เราสามคนจ่ายไปที่ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด บาทนะ ไม่แพงเลยบอกเลย
ตกคนละเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยสี่สิบเก้า
อืม
อือหือ อันนี้คือรวมน้ำแล้วก็รวมไอติมอะไรแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราอยากกินแบบว่าตัวพรีเมียมที่เป็นเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจ่ายเพิ่มได้ แอลกอฮอล์จ่ายเพิ่มได้นะคะทุกคน แต่แบบว่าถ้ากินใครกินเหมือนเราก็คือแบบ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเลยรวมแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่งชิลมากบอกเลย ร้านเดอะนูริมนะคะ อยู่ที่ซอยอ่อนนุช สิบเจ็ด นะคะ ก็จะใครที่มาแบบว่าเอาขับรถมาข้างๆ เขาจะมีที่จอดรถให้ ถ้ามาที่ร้านก็คือจอดรถค่าจอดรถ สิบ บาทนะ อื
สิบบาท
ใช่ สิบ บาทถูกมากแล้วก็เดินขึ้นมาเลยร้านจะอยู่ชั้นสองนะคะ ข้างๆที่จอดรถเลยอ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
เย
ใช่
้
แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย